ดูท่า
เพราะบ้าง
ครับ
เพราะบ้างเช็คขี้
ไม้หนึ่งนะครับ
หนทาง
อ้าว
หนทางดูเหมือนเดิม
ได้ยินชัดไหม ดนตรีจะพูดพูดไงตอนต้น
จากคนร้อยพันที่ยืนใกล้กัน กลับรู้สึกว่าไกลแสนไกล อะไรมันหายไป จากหัวใจ ของเรา
บอกไว้ก่อนเลยนะระวังลูกโว้เวิร์อย่าให้มันฮูเวิร์ ใช้อารมณ์หน่อยใช้อารมณ์หน่อยมันไม่ได้เป็นเนื้อร้อง ร้องเหมือนเป็นเนื้อร้องอ่ะ
จะเข้าใจครั้ง
แก้แล้วแล้วก็เขียนไว้เองนะในกระดาษแผ่นใหญ่ กลับไปลองทำเดิม
เคย
ร้องกัน
หัวใจ ว่ารักยังเหลืออยู่ แต่วันนี้ดูเหมือนมันจะมัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เล่นด้วยนะ ทำตัวเป็น backstage ให้คนตกใจ เมื่อกี้ตกใจ
ไม่มีความรู้สึกอารมณ์อะไร
ตอนที่เอากระเป๋ามาวาง
ทำไม ไม่มีที่จะวางหรือไงเมื่อกี้
แล้วเรานั่นก็มันก็บอกว่านักแสดงครับนักแสดงก็รอดู
ครับ
แสดงอะไร
ห้าสี่
ขอเสียงกรี๊ดให้กับเจมส์
หนทาง ยังดูเหมือนเดิม มีแสงไฟ มีผู้คนรอบกาย ทุกคนร้อยพันที่ยืนใกล้กัน กลับรู้สึกว่าไกล แสนไกล อะไรมันหายไป จากหัวใจ ของเรา โอ้ โอ้ ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน อ่อนแอจนเกินจะเข้าใจครั้งหนึ่ง ที่เคยสัมผัส ในหัวใจ ว่ารักยังเหลืออยู่ แต่วันนี้ดูเหมือนมันลบเลือน กอดที่อบอุ่นจางหายไป สักวันเธอล้มลงจะมีใครสนใจ โอ้ โอ้ ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน โอ้ โอ้โอ้ ร่องรอยจากคำไม่กี่คำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแววตาที่ว่างเปล่ายังทำให้เจ็บ หัวใจ ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง วิงวอนให้มันสิ้นสุดลง ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน ไม่รู้เมื่อไรจะผ่านพ้นร่องรอยจากคำไม่กี่คำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแววตาที่ว่างเปล่ายังทำให้เจ็บ หัวใจ ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง โอ้
ที่รักกันเลยค่ะ
คชามันทำอะไร
คิดเหมือนกันเลยให้มันมาอารมณ์เสียใส่กระดานทำไมเนี่ย
มันมาวาดรูปใบ้คำหรือให้เจมส์ถ่ายแล้วว่ามันวาดอะไร
เปล่าครับเป็นแบบว่าเหมือนกับมันเป็นเป็นรูปอะครับที่ยังเขียนไม่เสร็จเป็นรูปของคนรักเราอะครับแล้วคือแบบเหมือนพี่คชาเป็นตัวเราตัวเราในอดีต เป็นตัวเราในอดีตนะครับแล้วเหมือนกับ
แล้วตอนตอนตอนนั้นคนดูจะเข้าใจไหมว่าคชาเป็นเจมส์ในอดีต
ตอน
คนดูจะเข้าใจตอนนี้แหละ
ครับเป็นแบบเหมือนกับว่าตอนแรกเรามาแบบเราก็วาดดีๆใช่ไหมครับเพราะว่าอารมณ์เพลงเริ่มแบบดังขึ้นเขาแบบ
ไม่ใช่
เริ่ม
ประเด็นคือทุกอย่างมันต้องสื่อสารได้โดยไม่ต้องมายืนอธิบายแบบนี้
ครับ
แล้วก็ครูไม่เห็นเจมส์ที่จะมีอะไรกับ
กระดาน
กระดานใบนี้ไอ้พื้นแผ่นนี้
มันมันคือจริง ๆ แล้วเอ่อคชาต้องเป็นเหมือนคนว่าเป็น artist คนหนึ่งที่อกหักและเจมส์ก็คือตัวเล่าเรื่องเล่าเรื่องของไอตัว artist คนนี้ ไม่ใช่เจมส์ในอดีต เออ
อ้าว
อ่า
ตัวยัง
อ่า
ไม่รู้เรื่องเลย
นะเดี๋ยวตีความให้ใหม่
อย่าเถียงกัน
อ่า
โอเค
จะยังไง เอายังไง จะเอายังไง
เอ่อก่อนอื่นก็ต้องชมเจมส์ก่อนเลยนะว่าสัปดาห์เนี้ยไอความตั้งใจความมุ่งมั่นความพยายามเนี่ยมันทำให้ดีขึ้น
เย่
มันทำให้ดีขึ้นมากมากกว่าเดิมที่ครูคาดหวังไว้ว่าถ้าเจมส์ต้องเจอเพลงอะไรที่มันแบบโตหน่อยแล้วมันอาจจะสื่อไม่ได้ อันเนี้ยก็ยังสื่อไม่ได้ แต่เห็นความนิ่งเห็นความตั้งใจว่าต้องการจะโชว์อะไร อันเนี้ยครูดีใจนะครับ มันยังเหลือรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆตามภาษาความเข้าใจของของเด็กอย่างเจมส์นั่นแหละที่มันยังยังข้ามไปไม่พ้นนะอย่างเช่น การมองโอเคมองถูกต้องแต่มองแล้วรู้สึกอย่างไร คนดูก็ไม่รู้ แล้วแล้วแล้วบางอย่างพอพอแล้วครูก็ยังไม่ชอบการพับตัวห่อตัวของเจมส์อีกอยู่ดี แล้วมันมีมีนิดนึงรอยต่อระหว่างที่เจมส์จะเริ่มเต้นอ่ะครูก็งงว่าแบบมันเศร้าแล้วอยู่ๆมันก็เอาสละอะเดเด้เอ้ยเอ้ย
เพลงปะ
อะไรอย่างเงี้ยเออมันมันไม่ค่อยแบบมันมันขาดรอยต่อขาดความไปด้วยกันเท่านั้นเอง แต่ก็รู้อะว่าว่าเราอะตั้งใจที่จะสื่อที่จะบอก คือตรงเนี้ยดีมันมาแล้ว มันมาแล้ว แต่มันยังมาไม่ครบรายละเอียด มันยังมาไม่เข้าเป้าทุกลูกเท่านั้นเอง แต่มาดีแล้วก็ขอให้ตั้งใจพยายามต่อไป การลดการเล่นลง การลดการคุยอะไรไร้สาระลงช่วยได้
จริง เห็นได้ชัดมาก มีพัฒนาการอย่างชัดเจน
ขอให้แค่แบบมองแล้วรู้สึกยังไง ตรงเนี้ยคนดูต้องรู้ ไม่ใช่ว่าแบบมองมีหน้าที่ว่ามองดูว่าเขาทำอะไร แล้วก็ร้องเพลงต่อไปอย่างเงี้ยไม่เอา แล้วก็ไอ้ที่บอกอะเสียงโวโวอะไรเงี้ยมันมันโวเหมือนเป็นเนื้อเพลงแล้วมันต้องร้องโวโวอะไรเงี้ย ให้มันใช้อารมณ์นำมาแล้วมันมันไม่ต้องชัดแบบโวอะไรอย่างเงี้ย
โว้
ก็ได้
อูบูบาบับใช่ไหม
อืมอืมมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นเนื้อหาสาระสำคัญไม่ต้องไปเน้นมันมาก ให้มันไปตามอารมณ์โว้แค่นี้ก็พอหรือฮือฮือตามที่เรารู้สึกจริง ๆ แค่นั้น ขอบคุณครับ
ครับ
เนี่ยจังหวะเพลงเนี้ยยากกว่าเพลงเมื่อกี้ที่ร้องหมู่สามคนอีกอะ
ยังร้องได้
ยังร้องได้ดีไม่ไม่สะดุดอะไรแล้วตรงด้วย
แล้วตรง อันนั้นมันงงอะไร
ไอ้นั้นน่ะอยู่ดีๆก็ผิดจังหวะ ด้วยอะไรก็ไม่รู้ อันเนี้ยน่าจะผิดนะ แต่ไม่ผิดเลยอะไม่ผิดเลยนะ
อันนี้ยากกว่ามากนะเนี่ย
เออแปลกดี
ตือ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 เนี่ยมันไม่ใช่ร้องง่ายๆนะเนี่ย
อืมนะแต่เห็นได้ชัดค่ะว่าจะมีพัฒนาการที่ดี
ขอบคุณครับ
เยอะเลยถึงจะยังยังเจมดูลนลนๆน่ะลูก ดูเหมือนว่าจะจะต้องรีบคิดว่าเดี๋ยวจะต้องทำอะไรข้างหน้า หรือเปล่า เออไม่ถาม โอเค
มัน
เป็นกังวล
คิดมากกว่ามันรู้สึก
อืม
แค่นั้นแหละมัน
ใช่
คิดคิดมากกว่ารู้สึกแยกออกไหมความคิดกับความรู้สึกไม่เหมือนกัน
อย่า คิดเยอะ เออ ให้รู้สึกมากกว่าต้องไปนั่งคิด แค่นั้นน่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยไม่ไม่ไอเรื่องเพี้ยนเรื่องอะไรก็ไม่ <laughs> โอเค จุ๊บจุ๊บนะคะ แล้วก็เรื่องอื่นโอเคแล้ว ค่อยๆมีพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเป็นเด็กๆงง อันนี้อันนี้เวลาครูใครทำอะไรผิดครูจะเตือนกันเอง
เป็นสัญญาณ
เออเป็นสัญญาณเตือนระหว่างครูกันเอง
ครับ
โอเค ก็โดยรวมก็ถือว่าดีขึ้น เหลือแค่ไปแยกแยะให้ออกว่าอะไรที่จะต้องสื่อสารให้มันถูกถูกที่ถูกทางให้มันถูกจังหวะ เท่านั้นแหละ
ครับ
ค่ะไอ้ตรงหนึ่งหนึ่งครั้งหนึ่งเพี้ยนได้ยาวนานมาก เพี้ยนได้ยาวนานเหลือเกิน แล้วก็ <coughs> ถ้าหนูร้องกระชับกว่านี้พี่นันว่ามันจะ work มากอะ
ครับ
โวอย่างที่คุณรักบอกเลยอะค่ะ ไอ้โวโวหรืออะไรก็แล้วแต่
เดี๋ยว เปลี่ยนอารมณ์
อ่าฮะ
ให้มันรู้สึกแบบมันไม่ต้องร้องมาเป็นคำว่าโวก็ได้อะ
อืม
เป็นอะไรก็ได้ที่รู้สึก
เขียนไปแล้วใช่ป่ะบนกระดาษแผ่นใหญ่ก็เขียนเองกับมือไม่ใช่เหรอเขียนว่าคำว่าอะไรลูก
ครับ เขียนว่า
โฮใช่ไหม
host ครับ
แล้วทำไมไปร้อง
Host มี
แล้วแล้วพอร้องมันมันองวงมาเป็นคำเลย
มันมีหลายอย่างฟึบเข้ามาหมดเลยแบบ
น่ะ คิดเห็นไหม
ไม่ต้องเมื่อวานนี้กลับไปอะ
เฉลยแล้ว
กลับไปนั่งดูตอนที่ซ้อมตอนคืน มันก็กลับเข้าร่างเดิมเหมือนเดิม
แต่ผมดูนะ แต่ผมเอา
ไอ้นี่มีคำตอบทุกคำตอบ
พอ
ไม่ไม่
ไม่ต้องตอบ
ไม่ได้ถาม
ผมมากางไว้กางไว้ตรงเนี้ยแล้วก็นั่งดูครับ
ทำบอกแล้วก็แก้ไขด้วย
ครับผม
อ่ะ
ค่ะก็ไม่ต้องคิดอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ไม่ก็ดีแล้วที่หาลูกเล่นอะไรแต่พรุ่งนี้จะเติมมันให้เต็มอย่าไปคิดมากอย่าไปเครียดเออ
ช่วยช่วย ช่วยช่วยตรงนี้ด้วยนะ ตอนก่อนเข้าพีกอะ
อ่ะ
ไม่เอาท่านั้น
ค่ะเดี๋ยว
โอเคไหม
สายให้เดี๋ยวสายชิวชิวชิวหลกชิว
อย่ากังวล
หายใจโอ้ยเออไปก่อนเออแค่เนี้ยแหละเออ
คือถ้ามีความรู้สึกแล้วมันเชื่อในการสื่อสารอะร่างกายมันจะมาเอง ตรงเนี้ยหล่อมากตรงเก้าอี้อะ
หล่อเออ
มองอะไรดูดีเชียดูดีแต่ว่าพอเราไปลุกแล้วเราห่วงว่ามันต้องทำท่าอะไรไงมันก็เลยหลุด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะถูก
ขอบคุณครับ
มันเหม็นหรือเปล่า
น้องแอน